ยี่สิบสองกับยี่สิบครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับลงตัวที่
ใครนับใครน็อกครับจับตาดูให้ดีนะครับเจ้าพระยาหรือว่าโมฮัมเหม็ดไออับดี
เม็ด
อ้าวลื่นล้มลงไป แหมมีเตะบริเวณพับ นอกเหมือนกันนะครับทางด้านของโมฮัมเหม็ด เขี่ยล้มลงไปอีกโอ้สับสายสวยครับคืนทันทีครับเจ้าพระยา
มาครับมาแล้วเริ่มมาแล้วครับตะลุมบอลแล้ว
ตะลุยเข้าหาแล้วครับเจ้าพระยาโอ้ยดูครับสวนหนักๆเหมือนกันครับโมฮัมเหม็ด
เอาแรกเลยครับแรกเลย
ช็อตเด็ดจะมาเมื่อไหร่ครับ โอ้ยศอกซ้ายครับดังก๊อปเลย แม่ต้องถอยแล้วครับโมฮัมเหม็ดครับเจอศอกของเจ้าพระยาเข้าไป
เป็นอีกคู่โอ้ มาแบบขวาลงขวาเซปักตะกร้อเลยครับถูกผสมแล้วครับระหว่างมวยไทยกับเซปักตะกร้อครับช็อตเมื่อสักครู่เอาครับ
เจ้าพระยา แม่ปันหน้าปันปากมาอย่างนี้เดี๋ยวได้มีเฮครับมาซ้ายต่อยเข้าไปได้ได้แล้วครับ โอ้โหตามไปอัดศอกซ้าย เจอวุธของเจ้าพระยาเยอะ โอ้โห กระโจนทะยานเข้าใส่เลยครับไอ้นี่ขาวจั่วครับแต่ว่าด้านขวานี่มาให้แล้วครับโอ้โห ลูกเสปักตะก้อครับ โอ้โหดูครับหมัดหน้าแข้ง
โอ้ โห
โอ้โห จบด้วยศอกครับ
ลาแล้วแก้วตาครับแบบนี้ครับนับสาวก็บอลุกแล้วครับ
โอ้โหดูครับแรกแข้งแรกหมัดกันดีๆครับเจอศอกอัดซะอย่างนั้นครับทางด้านของโมฮัมเหม็ด ครับ นี่ครับเจอหมัดซ้ายยังทนได้ครับ นี่ครับเวียหมัดกลับหลังครับเจอหมัดซ้ายของเจ้าพระยาเข้าไป ไม่เลยครับแหมลูกใส่ปากตะกร้อนี่ก็ชอบจริงๆครับ แล้วดูลูกนี้ครับ ปักเข้าไปครับโอ้โหเต็มเต็มกรามขวาครับ ไม่ได้นัดหมายเลยครับลูกนี้ ดูครับช้าๆชัดๆครับ โอ้โหปักเข้าไปครับเต็มๆ
กระโดงคางพอดีครับ
T K O in round number two, the red
และเป็นสายกรุงเก่าครับเจ้าพระยาเพชรปตอเอาชนะเทคนิค Knockout โมฮัมเหม็ดไออับดีไปได้ในยกที่สอง